ครับอกร่องนะครับ9ชั้นนะครับ นะครับ วัดลาดใหญ่ครับสมุทรสงครามนะครับ ปี 2548 ครับอกร่องนะครับ9ชั้นนะครับ สมเด็จนะครับ ออกวัดลาดใหญ่นะครับ นะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ เนื้อดินนะครับ เปิดอยู่ที่500 บาทครับ นะครับ เปิดอยู่ที่500 บาทนะครับ พร้อมกล่องนะครับ สนใจก็ทักทายมานะครับ วัดลาดใหญ่สมุทรสงครามนะครับอกร่องนะครับ9ชั้นนะครับ เปิดที่500 บาทนะครับ สนใจก็ 0950522679 ครับ 0950522679 ครับ เปิดที่500 บาทนะครับ อาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับ รับรองรับประกันพระแท้นะครับ มีพร้อมกล่องเลยนะครับ นะครับ พร้อมกล่องพร้อมกล่องเลยนะครับ มาพร้อมกล่อง นะครับ นะครับ อกร่อง9ชั้นนะครับ วัดลาดใหญ่สมุทรสงครามนะครับ ปี 2548 นะครับ เปิดที่500 บาทครับ นะครับ 0950522679 ครับ 0950522679 ครับ สวัสดีครับ